ชื่อสิริลักษณ์ผิวอ่อนค่ะ
ปกติพี่ปลูกอ้อยเป็นอาชีพหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปลูกมานานยังครับ
ปลูกมา20 ปีได้แล้วค่ะ
แล้วพี่ศิลักษ์นี่ใช้ 4Tree มากี่ปีแล้วครับ
2 ปีค่ะ
2 ปี
เริ่มใช้2 ปีพี่ทำอ้อยปีที่5แล้วค่ะที่ไปใช้เนี่ย
อ้อยต่อ 5ปกติอ้อยต่อ5นี่มันได้ผลผลิตไร่ละกี่ตันนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ถึง10 ตันนะคะ5 ตัน6 ตันอะไรนี่ก็เต็มที่แล้ว
อ้อยพันธุ์แรกๆปลูกแรกๆมันจะให้ผลผลิตเยอะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งต่อ2ต่อ3ต่อ4มันก็ลดลงเรื่อยๆครับแล้วอ้อยต่อ5นี่ปกติให้ปุ๋ยกี่ครั้งครับ
ใช่ พี่ให้3 ครั้งตลอดค่ะไม่ว่าตอน1ตอน2ตอน5พี่ก็ให้3 ตลอด
ก็จะให้ 3ครั้งตลอด
ใช่
แล้วพี่ศิลักษ์ใช้ 4Tree ฉีดในอ้อยแปลงแรกแปลงนั้นวิธีใช้ยังไงครับ
ใช้ขั้นตอนแรกพี่ก็ยังไม่ทิ้งสารเคมีค่ะพี่ก็ยังเอาไอ้ปุ๋ยเม็ดนะคะ เอามาฝังรากมันก่อน8 ลูก8ไร่
ก็คือ8ไร่ก็ใช้ปุ๋ย8กระสอบนะครับ
ใช่ค่ะก็ผสมน้ำ1 ช้อนนะคะ1 ช้อนใช่ค่ะ1
1ช้อนนี่นะครับ
ช้อนนี่ผสมน้ำ20 ลิตรค่ะ
ของพี่กี่วันฉีดทีครับ
พี่รอบแรกพี่15 วันแล้วก็พอรอบ3รอบ4พี่ก็ยืดเวลาต่อไปอีก
ก็เป็น 20วันฉีดทีหนึ่ง
ก็ 20 วันประมาณนั้นนะคะและอีก2 รอบนี่พี่คิดว่าพี่จะหยุดพี่จะใช้โฟทีพี่ก็เลยสั่งโฟทีมาอีก เอามา
เอา 4Tree มาใช้ไม่สั่งปุ๋ยมา
ใช่ ใช่ค่ะเอาแค่รอบเดียวพอ
<laughs> ใช้ 4Tree แทน
ใช่ค่ะ
ใช้ 4Tree หมดไปกี่ซองครับ
2 ซองค่ะ4 ครั้ง
ก็เป็นเงิน1,000 กว่าบาทเองเนาะ
1,200ค่ะ
ให้ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวปุ๋ยครั้งที่2ครั้งที่3ก็ไม่ได้ให้
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ไปฉีด 4Tree แค่4ครั้ง ตัดอ้อยไปได้เท่าไหร่ครับ
ตัดอ้อยไปได้8 ไร่ได้73 ตัน กะว่า50 ตันพี่ก็โอเคแล้วเพราะว่าเราลดปุ๋ยไป2 รอบใช่ปะ
นะฮะแต่ผลปรากฏว่าฉีด 4Tree ไป4ครั้งเนี่ยเกินคาดครับ ได้เกิน50ตันมาได้ทั้งหมด70กว่าตันนี่ก็คือประทับใจครั้งที่1
ใช่ค่ะก็เลยมาเล่าเรื่องที่เราใช้ในไร่ของเราก็เลยเอามาบอกพี่สาว
แนะนำนี่ของคุณพี่เขาทำอ้อยกี่ไร่อะครับ
เขาทำ80ค่ะแต่ว่าพี่แนะนำเขาบอกว่าแกไม่ใช้หมดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็ไม่เชื่อเราเต็มร้อยเนาะก็เลยบอกให้แกลองแค่20 ไร่พอ
ผู้จัดการฟาร์มก็เลยจัดการฉีดให้เลย
ใช่ค่ะดูแลเองเลย
ดูแลให้พี่สาวทั้งหมดนะครับก็คือดูแลทั้ง80ไร่นะครับ
<laughs> ใช่เพราะพี่เขาอยู่กรุงเทพไง
อ้อยตอหรืออ้อยพันธุ์
อ้อยพันธุ์ค่ะ 20ไร่เนี่ยใช่
ปลูกใหม่เลยพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์ขอนแก่นค่ะ
แล้วในอดีตเนี่ย ค่าเฉลี่ยของอ้อยพันธุ์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ผลผลิตสูงสุดที่แบบใส่ปุ๋ยเยอะๆเลยมันได้กี่ตันนะพี่
15 ตันต่อไร่จ้ะ
ปลูกอ้อยเสร็จให้ปุ๋ย
ก็รอบแรกที่เราปลูกเราก็ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะยังไม่ทิ้ง
ฉีด 4Tree ไปกี่ครั้งครับ
4ค่ะ
ซึ่งโดยปกติก็คือให้ปุ๋ย3ครั้ง
ใช่
แต่ครั้งนี้ก็คือตั้งใจเลยจะให้ปุ๋ยครั้งเดียว
ใช่ ใช่จะทำแบบของเราเลย
แล้วตอนตัดอ้อยได้เท่าไหร่ครับ
ตอนตัดนี่เรา20ไร่อะเราตัดขายไปแค่10ละค่ะ
อ้าวแล้วอีก10ไร่ไม่ตัดขายครับ
อีก10ไร่อ้อยสวยค่ะเลยเก็บไว้ทำพันธุ์10ไร่ที่ตัดไปแล้วได้237ตันค่ะ
ค่าเฉลี่ยคือไร่ละ 23.7 ตันครับ
ใช่
ซึ่งมาตรฐานปกติเคยให้ปุ๋ย 3-4 รอบได้เพียงแค่ 15 ตันรอบนี้เกินมาเกือบ
ใช่
10 ตันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเท่าแก่ว่าไงครับ
เท่าแก่ที่แรกให้ราคาเรามาขอซื้อ1,000แกยังไม่เห็นต้นอ้อยนะพอวันหลังแกเอารถเข้าไปดูในแปลงเลย แล้วเพิ่มให้อีก200ค่ะ
เพิ่มให้ตันละ200 บาทนะครับท่านผู้ชม ฝากข้อมูลดีๆให้พี่น้องเกษตรกรผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับพี่
พี่อยากบอกเกษตรกรทุกท่านนะคะว่า อย่าไปลงกับเคมีมากนักให้ลองมา นี่ค่ะลองมาเปลี่ยนใจใช้ตัวนี้ค่ะตัวนี้ที่พี่ใช้อยู่นะคะ ทำให้พี่ประหยัดเงินไปเยอะเลยค่ะครึ่งต่อครึ่งเลย ประหยัดเงินประหยัดปุ๋ยและแถมได้ผลผลิตเพิ่มค่ะ
ครับขอบพระคุณพี่ศิริลักษณ์มากครับแล้ววันนี้ทีมงาน 4Tree ต้องขออนุญาตลาผู้ชมท่านนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ